สวัสดีค่ะ มาดูผักป่าต่างแดน ผักบุ้งฝรั่ง กับยายเพ็ญพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูว่ามันขึ้นหรือยังค่ะ
ออกมาข้างนอกตามหาผักค่ะเพื่อนๆ อยู่ฝั่งทะเลค่ะ <laughs> หน้าร้อนนี่ตามหาแต่ผักผักมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ มันก็อยู่กับที่ แต่ จะต้องตามหามันนะคะ ว่ามันอยู่ที่ไหนมันแอบอยู่ที่ไหน ตอนนี้ยายเพ็ญยืนอยู่ฝั่งแม่น้ำค่ะ อยู่ด้านหลังค่ะ เป็นทะเลครึ่งน้ำจืดน้ำเค็มค่ะ ฟ้าไม่โปร่งเท่าไหร่ค่ะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูป่าผักค่ะเพื่อนๆว่ามันขึ้นหรือยัง มาดูลาดราวเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าไปด้วยค่ะ นี่ก็คือป่าผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ เคยมาดูครั้งหนึ่ง มันกำลังโผล่จากดินเห็นหน้านิดเดียวเองค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมายาวหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ต้นเล็กจะโผล่ก่อนค่ะ เอ้ย ไปจับเขา <laughs> คิดว่าใบไม้แห้ง ไปจับดูมันเปียกๆ ถึงรู้ว่าต้น ผักบุ้งฝรั่งค่ะ กำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆหักอันเก่าออก นี่ค่ะ ก็ขึ้นเยอะอยู่ค่ะ แต่ยังอ่อนอยู่ค่ะ ยังไม่กินค่ะ ให้มันขึ้นกว่านี้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ ยาวอยู่ค่ะ แต่บางคนเขาก็หักอย่างนี้นะคะ เขาชอบอ่อนๆเขาก็หักที่ขึ้นใหม่ แต่ ส่วนตัวแล้วไม่ชอบ ออกใหม่ขนาดนี้ค่ะ ให้มันยาวหน่อย เพราะว่า ออกใหม่แล้ว มันเละค่ะเพื่อนๆ มันก็เริ่มออกแล้วค่ะ ด้านในก็เริ่มออกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ โผล่เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ โผล่เยอะเลยค่ะ โผล่เยอะหลายหน่อที่มองเข้าไปก็หลายหน่ออยู่ค่ะ ต้นมันใหญ่นะคะเพื่อนๆต้นมันจะเหมือนต้นไผ่เลยค่ะ มันใหญ่เท่าต้นไผ่เลยค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง สมกับเป็นผักบุ้งฝรั่งเลยค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งไทยอาจจะ <laughs> เล็กค่ะ คนไทยรู้ผักบุ้งไทย แต่อันนี้ผักบุ้งฝรั่งค่ะ โอ้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะหน่อ ขึ้นเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่ามันเล็กอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้ ข้างในน่ะรอย ยายเพ็ญมาเขี่ยไว้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ <laughs> รอยเขี่ยดูหน่อมันนะคะ หนึ่งสองสาม สามหน่อ เมื่อวานนี้ได้ไปเก็บผักบุ้งที่อื่นค่ะ ป่าเล็กกว่านี้ แต่ว่ามันโตกว่านี้ค่ะ ก็ได้หม้อแกงหนึ่งค่ะ เขาเอาไปแกงเทโพ เอาไปผัดก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ผัดใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ <laughs> กำลังออกหน่อค่ะ หน่อเล็กๆ ก็ยาวกว่าคราวที่แล้วอยู่ค่ะ คราวที่แล้วนี้มา โผล่แค่ปลายเล็บเองค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็มาดูลาดเลาค่ะ เดี๋ยวมาเก็บค่ะ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเก็บ จะมาหักป๊อๆหักให้เพื่อนเพื่อนได้ฟังค่ะ ป่าไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยค่ะเพื่อนๆ ป่าที่ไปดูกับเพื่อน ที่ไปเก็บผักด้วยกันเมื่อวานนี้ ป่าใหญ่มากเลยค่ะ เพียงแต่ว่า มันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ป่าไม่ใหญ่หรอกค่ะ แต่ก็พอได้เก็บค่ะ ติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ อดถ่ายไม่ได้ ยืนอยู่ตรงนี้ก็เห็นหน่อโผล่มาหลายหน่ออยู่ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ